โอ้โหสุดยอดของบรรยากาศวิวเลย สวยมาก นั่งมองยามเช้าๆนี่อากาศสดชื่น ดูครับวิว หมอก ไม่แปลกใจเนาะทำไมเขาเรียกตรงนี้ว่า ฟูจิ เมืองไทยเนาะหรือฟูจิเมืองโอ่งราชบุรี นี่ครับตรงนี้วันนี้เรามาพักกันอยู่ที่ มาดาโฮมสเตย์ บ้านพักราคาถูกวิวหลักล้าน ครับผมสวยมากมาเที่ยวแล้ว อยากจะอยู่หลายๆวันนะครับก็คือ อากาศก็ดีอะไรก็ดีเย็นสบาย ไม่ร้อนไม่อะไรฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย
อ่ะ ใกล้ถึงที่พักยังเนี่ย
ฮะถามหาที่พักเหรอ
ใช่ ตัวเองไปไหนล่ะ
ยังไม่รู้ยังหลงทางอยู่เนี่ย
อ้าว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกอย่างเป็นทางการนะครับผม
ค่ะ
วันนี้เราพาแม่ออมา เที่ยวที่ ราชบุรีเนาะ
อืมดูวิวดูวิว
ก็ตรงเนี้ยเราก็เข้ามาตรงทางที่จะไป ไอ้อะไรนะเขาเขียนว่า ผู้น้ำร้อนโป่งกระทิงผู้น้ำ
เหรอ
อะไร นั่นแหละผู้ร้อนโป่งกระทิงอะไรนี่แหละทางเส้นนี้อย่าไป
เหรอ อืมอืม
เดี๋ยวเรา เนี่ยดูวิวทิวทัศน์สองข้างทางเนี่ยช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะสวยงามอยู่นะ
ใช่วิวนี่สวยมากเลยเนี่ยเห็นไหม
เรายังไม่เจอที่พักเลย
โอ้โห วิวภูเขาสวยมาก
แต่ที่พักเราก็ไม่ได้จองไว้นะเราจะลองสุ่มๆไปดูว่า จะมีที่ไหนว่างบ้างว่าเราจะพักตรงไหนโอเคครับเดี๋ยวเจอกันตรงที่พักแล้วกัน
อ๋อ เหรอ จ้านี่วิวสวยมากเลย ตอนนี้ถึงแล้ว มาดามโฮมนี่ดูนี่นะคะ ยินดีต้อนรับ สู่ มาดามโฮมนี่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 ดูดูดู ธรรมชาติจริงๆนะ
ลงมาเจอแยกซ้ายแยกขวาแล้วเข้าไปทางไหนดี
แยกซ้ายแยกขวา เอาทางซ้ายสิคะคุณนายนี่ไงเขาจอดอยู่เนี่ยลองดูสิครับ ซ้ายถูกแล้วพ่อ ตะเปียก ไม้ลำบากไหม ฮะ
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ชอบหาความลำบาก
นั่น
เนี่ยต้องเขียนของเข้าห้องเป็นไง
เป็นไง เป็นไงมั่ง รู้สึก <laughs> เอ้ย ดูวิวแล้วกันวิวก็สวย เพื่อวิวเพื่อวิวเอาไป บรรยากาศเพื่อบรรยากาศ
พอมาถึงแม่ออก็ทนกับเห็นสภาพวิวไม่สวย เลยขอถ่ายภาพวิวสักหน่อย นี่เซลฟี่ใหญ่เลยเป็นไง ออกท่าทางนี่ดูนั่งดูนั่งดูเก๊กท่า เป็นไงนี่ ดูภาพมันอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะก็คือมันแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ นี่ดูแม่ออเก๊กท่าไปเรื่อยก่อนนี่ครับวิวนี่สุดยอดมาก เดี๋ยวแม่ออถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ไปทำอาหารทานกันเนาะ นี่ ชมภาพที่สวยไปก่อนนะครับผม แม่ออถ่ายภาพแยะมาก อ่ะแม่ออทำอะไร
วันนี้อบกุ้งจ้ะแต่ไม่มีฝาปิด <laughs> ก็เป็นเหมือนคั่วกุ้งไปแล้วนะจ๊ะ
ทำไมไม่
<laughs> นี่ น่ากินอยู่น่ากินอยู่
นี่
หอมยั่วๆเลย
กับบรรยากาศเย็นๆที่ไหนนะ มาดา
มาดา
โฮม
โฮม
นี่ดูบรรยากาศวิวทิวทัศน์ มันทำเยอะไปไหมกุ้งอ่ะ
เอาต้องทำให้มันหมดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นจะเสีย
ตู้เย็นเขาใหญ่มากที่ห้องอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่ไปรีวิวห้องให้ดูนะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราไปรีวิวห้องให้ดู
ทำ เดี๋ยวเรามากินจิ้มจุ่มกันก่อนละกันแล้วก็กุ้ง
ไป ตอนเช้าอ่ะเราจะรีวิวเพราะว่าตอนนี้แสงไม่ค่อยดีเนาะ
ใช่ แสงว่าเป็นแบบว่ามันออกจะมืดๆหน่อยๆนี่
เราจะกินอะไรต่อ มีอะไรมั่ง
มีจิ้มจุ่ม มีหมูจิ้มจุ่มแล้วก็มีปลา นี่มีปลา นี่จะมีปลา มีหมูนี่ไง นี่คือหมู
แต่บรรยากาศก็ดีมากนะ
ใช
อากาศต่อนนี้เดือนอะไรนะเดือนพฤศจิกา
เดือนพฤศจิกาใช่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 
วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ เท่าไหร่เดี๋ยวก่อนที่3ไหม ที่3
วันที่4
3หรือ4นี่แหละประมาณนี้แหละมันก็ไม่ต่างกัน
ก็อากาศเขาก็เริ่มเย็นแล้วนะนี่ดูวิวดูหมอก
ก็เริ่มแบบ ชิลๆ
ที่เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกอะไรนะฟูจิเมืองไทยเหรอ
แล้วมา ใช่ฟูจิเมืองไทยเย้
วันนี้ ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกพามาเที่ยวที่ มาดามโฮมเนาะ
ใช่
ก็คือมาใช้ชีวิตแบบชิลๆแบบสบายๆใช้ชีวิตแบบช้าลง
ใช่ ใช่
หนีความวุ่นวายจากเมืองกรุง
ไม่ต้องรีบร้อน
ก็คือมาอยู่ใน ป่าเขาความสงบ
อืม
เรียบร้อย
อืม
ดูวิวทิวทัศน์คือหมายว่ามาอยู่นี่2 วัน 1 คืนถือว่าน้อยไปนะน่าจะอยู่มากกว่านี้
อืม
เพื่อแบบว่า ไม่ต้องไปใช้ชีวิตรีบร้อนแบบว่า ทำอะไรแข่งกับเวลานะเหมือนกับในเมืองกรุงเมืองหลวงนี่ใช้ชีวิตแบบง่ายๆเรียบๆสบายๆ
ใช่ อืม
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราดูรีวิวอาหารให้ดูแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าเราจะรีวิวห้องพักว่าห้องพักที่เราพักเนี่ยราคาเท่าไหร่
ใช่
แล้วมีจุดไหนบ้างลานกลางตมกลางเต็นท์อะไรบ้าง นะ
อืม
เราจะถ่ายให้ดูทุกจุดอะ ว่ามีอะไรบ้าง
ดูวิวข้างหลังอ่ะภูเขารอบเลย สวยมาก
ตอนนี้ต้มน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เดือดแล้ว แล้วเราก็ใส่ ผักใส่หมู จิ้มจุ่มจ้า
แล้วหมูอยู่ไหน
เนี่ย นี่หมู เราก็ตักเลย ซื้อ
เราไม่ได้ย่างหมูกระทะใช่ไหมเราใช้ต้มอะไรนะ
เดี๋ยวจะเอาหมูย่างล่ะ
ไม่ต้อง
จิ้มจุ่มไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหมูกระทะจบไหม เนี่ย โอ้ยแม่ลูกนี่ อ่ะ น่ากินไหมเนี่ยไหนดูอ่ะเนี่ย
เนี่ยตอนนี้เราหม้อจิ้มจุ่มเราใส่หมูใส่ผักลงไปแล้วเนาะแล้วก็มีปลาเนื้อปลาเนื้ออะไรเนี่ยที่ไม่ดูนี่เนื้อปลา
อืม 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 โอ้โห
นี่หมู
น่ากินน่ากิน
ขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มเรา
น้ำจิ้มอะไรคะ
นี่ น้ำจิ้มสูตรกวางตุ้ง ของพันท้ายนรสิงห์เราออกแคมป์ที่ไหนเราต้องพกน้ำจิ้มนี้ไปตลอด เพราะรสชาติเขาอร่อยจริง
อืม
นี่ก็คืออีกยี่ห้อหนึ่งอันนี้เป็นของแม่ออเขาชอบกันนะ
<laughs>
นี่น้ำจิ้มกุ๊กทองเนาะ
อืม
ใช่ไหมน้ำจิ้มกุ๊กทองที่ว่า
ใช่ ใช่
ไปเที่ยวไหนต้องพกไปประจำเวลาไปกินจิ้มจุ่มหรือกินหมูกระทะ
ใช่
น้ำจิ้มสองสูตรเนี้ยอร่อย
อ่า โอเค โอ้เดือดมากเลยน่ากินไปกินกันเลย
ฟองฟอดเลยเดี๋ยวเราเทน้ำจิ้มก่อน
อืม อ้าว ไหน
นี่ไงเดี๋ยวเราจะเทน้ำจิ้มแล้วนะ
อืม
นี่ดูว่าโห เข้มข้นนะ
อืม
นี่ต้องเขย่าเขย่าหน่อยไม่ค่อยลง เพราะว่าเนื้อเขาจะ
<laughs>
เข้มข้นมาก
อ่า
นะ เดี๋ยวเราชิมให้ดูหมูเราน่าจะสุกแล้วนะ
ได้ที่
นี่หมู
อือหือ
นะลองชิมดู เอาแบบ ชุ่มๆเลยนะ
ใช่ อือหือเป็นไง
เยี่ยมมาก
อร่อย
ใช่ละอร่อย
ได้เรากินกันเลย
ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศตอนค่ำคืนกันนะครับผม นี่ครับแต่ละห้องก็จะเปิดไฟ สว่างไสวนะมีทุกห้องนี่ ตรงที่เราเดินอยู่เนี่ยถ้าเป็นวันธรรมดา ก็จะไม่มีคนนะเงียบนิดนึง วันนี้มาก็เหมือนเหมารีสอร์ทแหละมีพักอยู่ด้วยกัน 2-3 ห้องเอง นี่ครับเนี่ยตรงที่เราเดินเป็นลานกลางเต็นท์นะ นี่ครับดูบรรยากาศตอนค่ำคืน นี่ครับ แต่ตอนคืนนี้ยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะแต่ก็มันก็ เป็นธรรมชาติของที่อยู่กลางป่ากลางเขาอยู่ติดแม่น้ำเนาะ ก็ต้องมียุงมีอะไรบ้าง นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศลานกลางเต็นท์แต่วันนี้ไม่มีใครมากางเต็นท์นะ ก็คือเรามาวันจันทร์เนาะ นี่ครับ ถ้านี่ลานกลางเต็นท์ก็จะอยู่ใต้ต้นไม้ มีอยู่หลายโซนเนาะที่จะกางเต็นท์ นี่ครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้ขึ้นไปยืนถ่ายรูป มีจุดให้ทิ้งขยะ นี่ครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันเนาะ สำหรับ ตอนค่ำคืนที่ มาดาโฮมก็ประมาณนี้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผม เนี่ยตอนนี้เรามาดูอาหารเช้าแล้วเนาะก็มีฮอทดอกแล้วก็แผ่นๆเขาเรียกอะไรนะ
แฮม
แฮมเนาะแล้วก็มีไข่ดาวแล้วก็มีกาแฟ นี่ ดูบรรยากาศยามเช้า
แล้วก็มีโจ๊กด้วยแต่โจ๊กกำลังทำ
แล้วก็มี น้องหมาตัวนี้มานั่งรอกินอยู่เหมือนกัน
เนี่ยฝากฝนด้วยเปียก
โอเคครับเดี๋ยวเราพาเดินดูชมวิวโดยรอบ
รอบตึก
มาดาโฮมเสร็จแล้วเราจะพามาดูห้องพักกันครับผม ครับผมเรามาดูบรรยากาศยามเช้าโดยรอบไปเนาะแต่เราไม่สามารถที่จะ เดินไปแต่ละจุดแต่ละจุดได้ว่ามีอะไรเราก็ชมบรรยากาศดูวิวทิวทัศน์ไปก่อนแล้วกัน ว่าฝนตก นี่ครับตอนนี้เรายืนอยู่กับที่เนาะแต่เดี๋ยวเราจะหมุนกล้องให้ดูว่า บรรยากาศวิวที่นี่เป็นยังไง นี่ครับ หมอกก็เริ่มมานี่เป็นวิวแม่น้ำ เนี่ยภูเขาตรงนั้นมองจะไม่เห็นละโดนหมอกปกคลุมไปหมด นี่ครับ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ใต้ต้นนี้ก็เป็นต้นไอ้นี่เป็นต้น ราชพฤกษ์หรือเขาเรียกต้นคูนเนาะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นต้นจามจุรีเรายืนอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย ถ่ายให้ดูเนี่ยครับดูวิวโดยทั่วไป ถือว่าวิวสวยอยู่นะที่เขาเรียกฟูจิเมืองไทยกันนะเนี่ยครับ นี่วิวโดยล้อมรอบก็ประมาณนี้ ดูนะครับ ครับผม ก็ถือมาเที่ยวนี้ไม่ผิดหวังนี่ก็จะเป็นห้องพัก ที่ว่าติดแม่น้ำ เอ้ยไม่ติดแม่น้ำติดเขื่อนเนาะริมเขื่อนเลย นี่ครับผมโอเคครับเจอกัน ที่ห้องพักเดี๋ยวเรารีวิวห้องให้ดูนะครับนะผมว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่อะไรยังไงโอเคครับ มาครับตอนนี้เรามาดูห้องพักกันเนาะห้องที่เรามาเช่าพักเนี่ย นี่แม่อ
อืม
พาดูหน่อย
ไปเข้าไปดูกัน นี่จ้า ห้องเขาก็
นี่ห้องก็ไม่ใหญ่มากนะก็นี่
สะอาดสะอ้านอยู่นะ ใช่
ผ้าปูที่นอนสีเขียวเหนียวซับ
<laughs>
นี่ตรงนี้เป็นอะไรแม่
ตู้เย็นจ้ะ
ตู้เย็นก็เครื่องเท่านี้เนาะ
อืม
ก็เอาของมาแช่เล็กน้อยห้องนี้ก็อยู่ประมาณ3
อืม
เมตร 50 คูณ 3 เมตร 50โดยประมาณหรือ3 เมตรมานี่แหละ
อืม ใช่
แต่ก็แอร์นี่
เย็นฉ่ำ
หนาวเลยนะนี่
<laughs>
แอร์นี่เย็นมากถือว่าหนาวอ่ะ นอนเมื่อคืนนะ โอเค
ลมเย็นสบาย
เปิดประตูเข้าไปก็เจอ
เจอ ปิ้ง ห้องน้ำจ้า
นี่ห้องน้ำแล้วก็จะมีกระจก
อืม มีโซนเปียกโซนแห้ง
แล้วก็ ใช่ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่อาบน้ำเนาะ
อืม
ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อน
ใช่ น้ำร้อน
นี่ก็ชักโครก
น้ำอุ่น
ก็โดย รวมก็ห้องพักนี้ก็ประมาณนี้
อืม
นี่ตรงนี้หน้าบ้าน มองจากหน้าห้องก็จะเห็นวิวประมาณ
ใช่ วิวสวยอ่ะ
นี่
ประมาณสวยเลยแหละ นี่วิวสวยมากเลย
ออกมานั่งระเบียงก็จะได้อย่างนี้เนาะ
ใช่ เนี่ย นั่งชมวิวทิวทัศน์ ห้อยขา นั่งห้อยขาสบาย นี่ ปิ้ว <laughs>
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้นะแม่หันปิดคลิปหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะและกดติดตามด้วยนะคะว่าครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกจะพาไปเที่ยวไหนอีกนะคะ
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะบาย บาย ดูตีวิวสวยมากเลย ใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาพักผ่อน นั่งชมวิวทิวทัศน์ที่นี่ได้นะคะ
ฟูจิเมืองไทยมาดามโฮมมาดาโฮม
ใช่ มาดามโฮม
มาดาโฮม
มาดาโฮม
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวยจริงๆเลย